ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายଦାนกเขาใหญ่กับเจ้าสองครับเหมือนเดิม ขับรถผ่านมาหาไม้ใหม่ๆครับ มีนก ขันโยนอยู่ในป่าใหญ่นะครับอยู่ด้านข้าง ขันโยนเป็นหนึ่งกุกเสียงใหญ่ครับ เสียงใช้ได้เลยเสียงเพราะ แต่ไม่รู้บริเวณนี้มีคนมาเล่นหรือเปล่านะครับเพราะเป็นครั้งแรกที่มาด้วยไม่รู้ว่าจะเหนียวหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองเอาเจ้าสองใส่ดูครับว่า จะได้ตัว ของดีตัวนี้หรือเปล่านะครับ แต่เสียงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงไป ติดตามกันดูครับ มาร่วมลุ้นด้วยกันครับ รับชมครับผม เดี๋ยวผมให้ดูทำเลของหมายนี้นะครับ ผมเอาเจ้าสองใส่ต้นนี้ครับ ด้านในด้านนี้จะเป็นป่านะครับ ป่ามะพร้าว นี่ครับ ป่ามะพร้าวใหญ่ ป่าใหญ่เลย รอบแรกเนี่ยเขาอยู่ในป่า แล้วบินมา เจอคนเดินมาเลยบินออก แล้วบินออกไปครับ แล้วก็ไปขันโยน เป็นหนึ่งกุกเสียงใหญ่ให้ได้ยินครับ นี่ครับอยู่ในป่า นี่บริเวณโดยรอบครับ ด้านนู้นก็เป็นป่าเช่นกันครับ คู่สู้กับเจ้าสองนานมากครับ โอ้โห เด็ดครับแต้มนี้ครับเนี่ยป่าใหญ่เลยครับ ป่าใหญ่มากครับด้านนี้ แจ่มๆครับแต้มนี้ครับ นี่ครับ แต้มที่ 45 ของเจ้าสองครับ นี่ครับ ขู่ดีมากครับนกตัวนี้ ขู่สู้กับเจ้าสองนี่ พักใหญ่ๆครับ ขู่นานมากครับเป็นนก กุกเดียวนะครับ ขันโยนให้ได้ยินแล้วตอนที่อยู่ในป่าข้างๆ เอาเจ้าสองใส่พักใหญ่ๆครับ แล้วก็ บินเข้าใส่เลย บินมารอบแรกนี่มีคนเดินมาเขาก็เลยตกใจแล้วบินออก แล้วกลับไป ขันโยน ให้ได้ยินเป็นกุกเดียวนะครับ แล้วก็เสียงใหญ่ แล้วสักพักหนึ่งพอเจ้าสองดึงมาใหม่ เขากลับเข้ามาใหม่ครับ แล้วคูสู้กันนานมากเลย โอ้ สร้อยคอสวยครับ นกตัวใหญ่มากครับ นี่ครับ แข้งขาใหญ่มาก หล่อใช้ได้เลยครับ และที่สำคัญครับ มีบัวแต้มครับ บัวแต้มของดี เดี๋ยวแต้มนี้ต้องเอากลับบ้านครับแต้มนี้ สุดยอดครับแต้มนี้เสียงใหญ่ แจ่มๆครับเจ้าสองจัดให้อีกแล้วครับผม เอาสองเอาไหม อ๋อ นี่ครับ อ๋อ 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 เดี๋ยวยังไง ไว้เจอกัน ต่อ EP หน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร สำหรับคลิปนี้ ผมกับเจ้าสองต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ